สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้เราก็มาทำงาน วันแรกเนาะครับเนาะหลังจากเรากลับบ้าน ไปอุบลนะครับเนาะไปบ้านเขานะครับ วันนี้ก็มาตัดหญ้าซอยยายนะครับเนาะ ยายเพิ่นตัดหญ้าเก่งแท้เด้พี่น้อง ตัดหญ้าเก่งพี่น้อง วันนี้มาตัดหญ้าซอยยายพี่น้อง กลับบ้านไปสามสี่มื้อหญ้าท่วมเลยพี่น้อง หญ้า ยายตัดหญ้าเก่งเด้พี่น้อง ควานควานควาน <laughs> หญ้าพันใบมีดที่พี่น้องเพิ่นวิธีเพิ่นเอาออกเด้พี่น้อง คักคัก เด้อพี่น้องตัดหญ้าซอยเนี่ย เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเลยนะครับ อากาศอากาศก็บ่ค่อยร้อน ฟ้ามันครึ้มๆพี่น้อง ฟ้าครึ้มๆ ชัดบ่พี่น้องกล้อง คลิปนี้ขอขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม พบกันคลิปใหม่ครับ